สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ และผู้ติดตามทุกท่านเลยครับ ครับวันนี้ผมก็ พามาดูรถอีกเหมือนเดิมครับ เป็นรถ ยันมาสามสิบเก้าแรงครับผม คันนี้ก็เป็นรถปี หกสิบ ครับ สวยๆครับผมคันนี้ นะครับมาดูรอบๆคันครับ คันนี้ก็เก็บสีภายนอกใหม่ครับผม เก็บสีกระทะล้อ สีดันดิน แล้วก็สีเปลือกครับ แต่ว่าภายในเครื่องเกียร์เดิมๆครับ ครับท่อนเกียร์ก็ ยังเป็นสีเดิมครับผม ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดนะครับ ครับก็เพิ่งทำสีเสร็จครับผม ยังไม่ล้างครับ กระทะล้อสีทองครับผม ทำสีใหม่ครับ แล้วก็ทำสีแดงใหม่ครับผม สวยครับผม ติดสติกเกอร์ใหม่ด้วยครับ ยางหน้าหลังสวยครับผม ยางหน้าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยางหน้า พอดีว่าดิน ติดดินครับผม เลยมองไม่ชัด ยางหลังก็ เจ็ดสิบแปดสิบ ครับ ยางหลัง ยางหลังเหลือเยอะครับผม ครับชุดหลังยังแน่นๆนะครับผม ชุดหลัง ใช้งานมาไม่หนักครับ เดี๋ยวหูลากสลักอะไรยังแน่นๆนะครับ หูลากสลัก ยังแน่นครับ นี่ชุดล้อข้างนี้ยังไม่เคยแกะนะครับผม ชุดล้อยังไม่เคยแกะครับผม ฝาไฮยังไม่เคยแกะครับ แต่ว่าข้างหลังมันมีเป็นขี้เกลือครับ สนิมเป็นขี้เกลือขึ้นนะครับผม เลยดูไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเก็บสีใหม่ครับผม ด้านหลังเนี่ยเก็บสีใหม่ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะทำสีใหม่ครับ เก็บสวยครับผม เบาะเดิมครับ ยังไม่ได้ล้างเลย <laughs> ถึงมาติด นี่ครับ รถยังไม่ล้างครับผม ก็จะมาเดิมๆอย่างนี้ครับ เนี่ยเข็มขัดนิรภัยก็ยังมีอยู่ครับผม ดูชั่วโมงครับผม คันนี้ก็ ครับ สี่พันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ชั่วโมงครับ คันนี้ก็ ชั่วโมงก็ ถือว่าเยอะนิดนึงครับผม รถปี หกสิบ ครับผม ชั่วโมง สี่พัน กว่าชั่วโมงครับ แต่ว่าเครื่องเกียร์ดีครับ เป็นรถคนแก่ใช้งานครับผม คันนี้เจ้าของเดิมเป็นคนแก่ครับ แล้วก็มาดูท่อนคลัตช์ท่อนคลัตช์เดิมครับผม ตัวนี้เป็นคลัตช์เดิมครับ คลัตช์ยังไม่เคยตัด เกียร์ก็ยังไม่เคยตัดครับผม น็อต ท่อนเกียร์ก็ยังเดิมๆครับ ยังเป็นสีดำๆครับผม โอเคครับ นะครับสีดินก็ทำใหม่ครับผม ดูมาร์คแท่นเครื่องก็ยังเดิมครับผม ไม่ไม่เคยแกะครับ หลังคาเต็มๆสวยๆครับผม อ่าเดี๋ยวมาดู ตัวเครื่อง นี่ครับแบตเตอรี่ก็ให้เป็นแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับผมแบตเตอรี่ ครับ นี่ขนาดท่อยังไม่เคยแกะนะครับขนาดท่อยังไม่เคยแกะ มาร์คเดิมๆทุกจุดครับ ของแท้แน่นอนการันตีครับ ไม่มีย้อมแมวครับผมไม่มีย้อมแมวครับ นี่ครับท่อนคลัตช์ ยังมาร์คเดิมครับไม่เคยตัด กาวก็ยังเป็นกาวเดิมครับสวยๆโรงงาน ครับรถยังไม่ลงน้ำยาครับผม ครับ ฝาเครื่องยังไม่เคยแกะเหมือนกันครับ นะครับดูรอยปั๊ม ก็ยังไม่เคยแกะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวฟังเสียงกันเลยครับ ครับเครื่องติดง่ายครับสตาร์ทเดียวติดตึมเลยครับผม ครับน้ำนิ่งครับผม คันนี้ก็เหมือนเดิมครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้สามเดือนครับคันนี้ ไม่ออก ไม่เป็นไรครับ รับรองว่าไม่มีไอครับผมน้ำไม่ดันแน่นอนครับคันนี้พ่อทดสอบเองกับมือครับ เสียงเครื่องนิ่มๆครับ เดี๋ยวมาดูไฮดรอลิกหน้าครับ นะครับขึ้นไวลงไวครับผม ด้านหลังก็ไม่ใส่หางมาครับ ถ้าใส่หางจะไวกว่านี้นะครับผมเพราะว่ามันมีน้ำหนักครับ ประมาณนี้ครับ วิดีโอก็ ครับ ใช้งานปกติครับผมวิดีโอ เดี๋ยวสีด้านท้ายเก็บให้ให้ใหม่ครับสีด้านท้าย โอเคครับ ครับ คันนี้ก็ อุปกรณ์สองชิ้นครับราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับอุปกรณ์สองชิ้น เช็คความใช้งานครับผมคันนี้ นี่ครับตัวนี้จะเป็นผานพรวนนะครับผมเป็นผานพรวน ติดรถคันนี้นะครับก็สภาพ หรือว่าประมาณ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสวยครับไม่มีหักไม่มีดาม ใบก็เต็มครับเป็นผาน แอล ซี เอส แท้ครับผม ออกจากศูนย์ยันมานะครับผานตัวนี้ นี่ครับ ผานก็ สภาพสวยๆครับ ใบเต็มครับทั้งใบเต็มทั้งหกใบครับผม ขี้เมาเต็มครับ อ่าเป็นรถปีหกสิบครับผม อ่าเดี๋ยวมาลอง สอบการวิ่งดูครับ ครับ โฟร์วิวใช้งานปกติครับผมโฟร์วิว ครับรถ พร้อมใช้งานครับผมแดงดีครับ นี่ครับน้ำนิ่งครับผม ไม่ได้ดันครับผมน้ำนิ่งครับ มันก็จะมืดๆหน่อยนะเพราะว่าจะค่ำแล้วผม โอเคครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมครับ